สวัสดีครับพี่น้อง นี่เกษตรอีสานคนรักป่านะครับ โดยผมเกษตรคนเดชอุดมนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับสวนข้าวโพดให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม หลังจากที่ผมมาถ่ายแล้วประมาณ2สัปดาห์นะครับ ผ่านมาอีก2อาทิตย์ครับ มาเบิ่งวิวัฒนาการของข้าวโพดนะครับปลูกไว้ กำลังงามเลยครับ เป็นแถวงามเลยครับ นี่สิพามาพี่น้องมาเบิ่ง เกี่ยวกับ ระบบน้ำที่เพิ่นใช้นะครับ ในแปลงเพิ่นใช้แบบนี้ครับ เป็นระบบสปริงเกิลนะครับ ย้ายได้นะครับ จะเฮ็ด เป็น เสาขึ้นมานะครับ มันเคลื่อนที่ได้นะครับต่อสายยางใส่ เพิ่นว่าทุกๆชั่วโมงหนึ่งเพิ่นก็สิย้ายลงไปเรื่อยๆนะครับ ข้าวโพดเพิ่น ทั่วแปลงนะครับ เพิ่นก็สิมีท่อเมนนะครับ ข้างใน ท่ออยู่พุ่นครับ เป็นท่อเมน แล้วก็สิ ย้ายไปเรื่อยๆนะครับ แปลงนี้มีทั้งเบิด18ไร่ นะครับ เป็นแปลงขนาดใหญ่นะครับเพิ่น เฮ็ดมา5ปี นะครับ ประสบการณ์แน่นเปี้ยนะครับ ก็เพิ่นก็ประสบความสำเร็จนะครับ ในการเฮ็ด นะครับ แต่ละปีแต่ละปีขายได้ปีละ 2-3 แสน นะครับ พี่น้องก็ถามมาหลายครับว่า เพิ่นปลูกแบบใดนะครับ เอาไปขายไสนะครับเมล็ดพันธุ์เอามาแต่ไส นะครับ เมล็ดพันธุ์นี่มันจะมีบริษัทนะครับ ที่เขาเอาเมล็ดพันธุ์มาให้ครับผม มาให้พวกเกษตรกรไว้ปลูกนะครับ แล้วเพิ่นก็จะมีปุ๋ยให้นำเป็นบางส่วน นะครับ แล้วก็เขาจะประกันราคานะครับ ตอนนี้เพิ่นว่าเพิ่นประกันราคาให้กิโลละ15 บาท นะครับ15 บาท มารับถึงสวนเลยนะครับ ขายแบบ เป็นฟักเลยครับ เก็บ ใส่กระสอบกระสอบเอามาชั่งกิโล นะครับ กิโลละ15 บาท นะครับ ตัวนี้คือเพิ่นรับประกันนะครับ เจ้าของเพิ่นว่า ปลูกแล้วมีหม้องขายแน่นอน 100% นะครับ มันจะมี ตัวแทน ที่เขาเอาในมาให้ นะครับ บัดมันแก่มาเขาก็มารับซื้อเอา นะครับ แล้วเขาก็จะมีการมาตรวจแปลงพร้อม นะครับ ว่าแปลงเรา ได้คุณภาพบ่นะครับ ตัวนี้เป็นข้าวโพดพันธุ์นะครับ ข้าวโพดพันธุ์ นะครับ คือลักษณะการปลูกนี่เพิ่นสิปลูกตัวผู้กับตัวแม่ สลับกันนะครับ บัดนั้นก็มีการถอดยอด นะครับ เพื่อให้มันผสมพันธุ์ เพื่อให้ฝักมันใหญ่ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ว่าเพิ่นมีการ ดูแลบำรุง จั่งใดแหน่นะครับ ตัวนี้เป็นสองแปลงติดกันนะครับ แปลงนี้เพิ่นจะใช้ระบบ สปริงเกิลนะครับ ย้ายไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนอีกแปลงหนึ่ง แปลงข้างๆ ตัวนี้ใช้ระบบน้ำหยด นะครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งความแตกต่างกันนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ ตัวนี้สปริงเกิลนะครับ ส่วนฝั่งนี้ สายน้ำหยด นี่ครับ เพิ่นจะเอาสายน้ำหยดไว้กลาง นะครับ แล้วก็ปลูกข้าวโพด สองฝั่ง พี่น้องก็เบิ่ง ความแตกต่างนะครับ ว่าแบบใดสิเหมาะกับเรานะครับ ถ้าเรามีเงินทุนหลายเราก็ ใช้แบบสายยางก็ได้ครับ ตัวนี้มันก็สิ ใช้ ปริมาณหลายแหน่นะครับ นี่ครับ ดินมันก็สิชุ่มเฉพาะแต่ เหง้าต้นที่มี ร่องข้าวโพดนะครับ น้ำมันจะออกหยด น้ำหยดมันจะออกมา ส่วนทางขอบมันก็แห้งนะครับ แห้ง นี่ครับ กำลังงามนะครับ สุดเลยครับ เป็นข้าวโพดพันธุ์ นะครับ ส่วนรายละเอียด ปลีกย่อยเดี๋ยวผมจะให้เบอร์เจ้าของสวนเพิ่นไว้ นะครับ พี่น้องก็สามารถโทรมาสอบถาม รายละเอียดกับเพิ่นได้นะครับ หรือไผผ่านมานะครับ ทางอำเภอเดชนะครับ สวนนี้สิอยู่ตรงข้าม อบต.ทุ่งเทิงนะครับ อยู่คนละฝั่งนะครับ ติดถนน24นะครับ พี่น้องก็แวะมาเบิ่งได้ครับ สวนเพิ่นหลายแรง มันสิมีอยู่ 2-3 สวนต่อกันนะครับ สวนแต่ละสวนก็20 ไร่ก็มี 30 ไร่ก็มีติดๆกันนะครับ รวมๆแล้ว 2-3 สวนอยู่นี่ติดกันนี่เกือบ60 ไร่นะครับ สวนข้าวโพดเบิดนะครับ ก็สิมีเทิงข้าวโพดพันธุ์ แล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็มี นะครับ แต่ละเจ้าเพิ่นก็เฮ็ดบ่คือกัน นะครับ แล้วแต่ความมัก นะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็คือกัน ข้าวโพดคือกัน สุดเลยครับ พี่น้องเบิ่งสิครับ ทางพู้นก็กำลังรดน้ำอยู่พู้น เพิ่นปลูกใหม่ก็มีครับ ตัวนี้เพิ่นปลูกมาก่อน ก่อนครับ เบิ่งติล่ะครับ เป็นแปลงขนาดใหญ่เลยครับ 3 แปลงติดกันนะครับ แต่ละแปลงก็เกือบ20 ไร่ นะครับ ให้พี่น้องได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะครับ ว่า ผ่านไปแล้ว 2 อาทิตย์นะครับ มันใหญ่ขึ้นส่ำใดนะครับ ระยะเวลาเก็บผลผลิตมันก็คือว่าทั้งหมด 4 เดือน นะครับ ตัวนี้ก็สิได้เดือนกว่าๆแล้วครับตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เพิ่นปลูกก่อน ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ใบมันนี่แหลแรง ปุ๋ยเพิ่นก็ หว่านซะเลยนะครับ หว่านแล้วเพิ่นก็เอาสปริงเกิลย้ายไปใส่ นะครับ นี่ตัวนี้ปลูกก่อนครับตัวนี้ ก็สิใหญ่ขึ้นมาครับ เขียวดีแรงครับใบมันนะครับ เพราะว่าก่อนเพิ่นสิปลูกนี่ครับ เพิ่นเอาขี้ไก่นะครับ เพิ่นบอกว่า 18 ไร่นี่เพิ่นใช้ขี้ไก่รถ10 ล้อหนึ่ง นะครับ จ้างเขาหว่านเบิดนะครับ แล้วก็มีการไถ กลบนะครับ แล้วก็มีการตีดิน ตีดินให้เสมอนะครับ อยู่นี่สิบ่มีร่องนะครับ ดินสิเสมอกันเบิดนะครับ ตอนเพิ่นปลูกเพิ่นก็จะใช้เครื่องปลูกนะครับ เครื่องหยอด นะครับ เป็นแถวงามเลยครับ มาให้พี่น้องชมบรรยากาศอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับ นี่ให้พี่น้องเบิ่ง ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวตอนเพิ่น ใส่ปุ๋ยหรือตอนมันออกดอกเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ โอเคครับ คลิปนี้พอกับพี่น้องส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ